ผมสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี
เมื่อนี้จะมาแกะของฝากครับ จาก
สวิต
บอครับ จากสวิตครับผมพี่นัท
น่าอยาก
นะ
โอ้
ออแกน
โห
นี่ครับตุ๊กตา
พิกาจู
ตุ๊กตา อันนี้ขนมโอ้อันนี้ <laughs> ยังได้ขนมอย่างเดียว
ตี้ <laughs> หนูจะเอาตี้เหรอลูก แกะตี้ให้น้องหน่อยนั่น
เอา
อุ้ย
พี่นัทครับขอบคุณพี่นัทแล้วก็คนฝากเงินมาให้น้องออแกน500นะครับ
หมอนข้างของเอ
ไปให้พี่ไอแกะให้ไป
ขอบคุณพี่นัทนะครับที่จากสวิตนะครับ
ละลาย
แล้วก็ขอบคุณ พี่เล็กจาก อเมริกาครับผม ที่ฝากเงินมาให้น้องออแกนไปหาหมอมือนะครับ ที่ฝากเงินมาให้ น้องออแกนไปหาหมอ
โอเคเราแพนกวินนะ
เฮียก็ 200 ดอลลาร์ครับผม200 ดอลลาร์
บ่สนใจอีหยังเลย
เข้าใจ
เจอตุ๊กตาอย่างเดียว จุ๊บหน่อยจุ๊บน้องด้วย
อันนี้ก็เอ
ขอบคุณหลายๆนะครับไหนมีอย่างไม่อย่างไรลูก
ไนตี้ไนตี้
หมอนข้าง
เอามาพี่เอาพี่
พี่ดำ
นั่นดีคนมาคิดตี
หมอนข้าง
นี่อย่างไงนี่นี่อย่างนี่ขนมอย่างนี้
ขนม
กล้วยทอด
กระทอด
อันนี้ขนมยังเขาเอิ้นอย่างนี้
M&M
ว่าจะมาหอดบ้านเอาอีนี่
มันไก่เนาะเออตี้ตี้ยักษ์
ปี
อันนั้นคูมาเหรอลูก
แพนกวิน
มันกิน
ของตัว
ใส่ตุ๊กตาครับ
เอ็นเลือกคุณ
เอาหมดเลยบอลลูก
โอ้ ขี้โก เขาจะเอาวันนี้
ไหนตี้พี่เอาแกนอันไหน
ขอบคุณของฝากครับผม ไหนนี่อะไรลูก
นี่น้องเอาไป
ตี้เหรอ
อะไร ไหนเอาหนูจะเอา
เอาตี้
ตัวไหนเอาตัวไหน
เอาซ้ำหมู
เอาตี้ยักษ์ ตี้ใช่ไหม
เอาไว้ห้องนอนบ่เนี่ย
อันนี้ของเอ
เสื้อครับสีส้มให้ครับผมเสื้อส้มเพื่อนเล่าเพื่อนนี่ ได้ส้ม โอ้ย
นี่ของแอมี่ซ้ำนี่
ไปห้องแอร์โอ้ยนะลูกห้องแอร์ได้ยังไง
ของแอนี่
นี่แม่นี่แม่ขนมนี่แม่ มาสอนขนมเลยตัวนี้
อันเป็น M&M
จะเป็นไม่ไหว
แต่ว่ามันไม่ถึงไง
เอาไว้ละคุณ หนูเอานี้เหรอ
เอ็นซีเอาเอ็นนี่ มันคือหนูค่ะแท้
ฮะ
ไหนตัวนี้เอาไหมตัวนี้เอาไหม เอาไหมหนูจะเอาไหม ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> ลืมหมีเกาเลยว่ะ
มีเขาแล้ว
แม่หมอทางเอ
เออของแอร์น่ะ
ในตี้ยักษ์อยู่ในตี้ยักษ์น่ะ
ของเกนตี้ยักษ์
ไม่ถูกไง
เอาเป็ด
ในตี้ยักษ์
อันนี้ ปลากุ้ง ยังเงิน
คืออยู่แต่ปากโบ
มเหมือนคน เอาไหมนี่
ตัวเหี้ยก็
น้องมีเอาไหมนี่ เอาไหม นี่ เรื่องของ
โอ้เก็บคือได้หลายอ่านแท้
ของใครนี่
เป็ด เป็ดอะไรเพนกวิน
แพนกวิน
เพนกวิน ไม่ใช่เป็ด
อันนี้ซื้อมาวันนี้ บอกเลยบ่ได้ ครับผมขอบคุณอะไรครับพี่นัทกับพี่ เล็กครับผม พอกันไหมครับคลิปต่อไปครับผม
เรามีแม่มันอยู่ในห้องนะตัวใหญ่นะอันนี้ตัวเล็กตัวนี้ไป bye bye กับพี่แอร์ไป
บ๊ายบายบายบายเลยครับพี่เอขอบคุณค่าก่อนลูก
bye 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 จุ๊บจุ๊บก่อน
โอ้จุบจุบ
bye bye
ไหน
น้องแบบ ไม่โกง
ไหนไหนลองชิมหนมหน่อยลูก
ชิมนมก่อน
เดี๋ยว
เอาอันไหน กินนี่
ไม่ นั่นหรอกเต้ไม่
ตียักษ์
ร้อน
อะไร
เราอันนี้ทอดกล้วยจากไทยหรือเหนียง
เดี๋ยวมึงนะ จังหวะเดี๋ยวเพิ่งลูกเดี๋ยวเพิ่ง
อยากกินนี้มาก
นู่นไปนั่งกินนมกับพี่แอนนู่นไป
อันนี้น่าจะเป็นของ คนอยู่ประเทศ
สวิตเซอร์แลนด์
อันนี้น่าจะเป็นของสวิตเซอร์แลนด์ ผู้ของใส่ ลง
ค่ะโป่งแล้วลูก
มือมาส่งผู้ปกครอง
เอาเรื่องหาอร่อย ลง
ไม่จะไปส่งไหนเนาะบาทเลยเนาะ จะพ่อไปบอกมือ
ไปนั่งฟังครูอ่ะ
วันนี้พูดเดี๋ยวเอาเงินไหนไปวันนี้
จะให้ผู้ปกครอง
ผู้หายบอก
ผู้ปกครองเมื่อไปเขาก็บ่ให้
เอาเราพูดหนาวเลยบ่
บ่ได้เขาแจกคนอื่น ต้องไปนั่งเฝ้า
บอกว่าผู้
พระเจ้านัด2 โมงบ่ ไปจัก3 โมงไปนั่งเฝ้าเขาเจ้าจะให้ไปเซ็นชื่อลงว่าเป็นพ่อแม่ผู้ใด
อืมใช่ครับ
อ่าหรือเปล่าเมธิมาพันธ์บ่
เอา
นี่หยัง
เอาถุงมา
ค่ะ
เอาไปให้ยายแกมเนี่ย
นี่หยัง เอาอย่างไหนยายไก่ขนมบ่
แบกไปโรงเรียน
เนี่ยแซ่บลูก
อ๋อมันก็คือผักกล้วยบ้านเฮา
เนาะ
บ่มันกรอบกว่าแล้วมันก็หวานเลยเขาเจ้าใส่เนยบ้านเฮาแทนปัง
ที่เอาไปโรงเรียน
อืม แซ่บลูก
ไม่หลายห่อ
อืม
เขาแอลกอฮอล์แบบมันยังไงวะ
ออแกนเอาตี้เหรอออแกนนะไม่กินเลยใช่ไหมเอาแต่น้องหมีใช่ไหมนั่น
ไม่กินเลย
ของเขา อ้าว
อือหือ
อืม
โอ้แต่
เขาเรียกนี้ดำไปแล้ว
แต่ถึงมาแบ่งให้น้องผมนะโอ้โห
ในของแอร์
ไม่กินป่ะ
เอาละของพี่
แบ่งให้น้องผม
เขาเล่นตุ๊กตาอยู่ พี่แกนเรียกหนูได้ยินไหม
ไปเรียก
มากินขนมเร็ว
มี
มากินขนม
กินนมมากินนม
พ่อและแก้ไปใส่ของน้อง
จะพูดกันเนาะ
โอ้ยเบิ่งออแกนอะไร ไปก็ต้องเขาใส่เงิน เดี๋ยวน้องเอ๋ว่า
มี
แต่ทุกคนนี่บ่ลูก
ทุก คนทุกคนค่ะ
ไหนพูดมาจะ
ถ้าลูกพายเป็นลูกอบตเขาสีบ่ให้
แต่พ่อเขาไปก็จะไปโรงพยาบาล
ลูกราชการ
ขอหน่อยขอหน่อย นู่นเอามาเอาขนมมือก็เอามาให้ป้าหนิงกินนะไปมันแซ่บไหมเอาขนมมาให้กินด้วยหน่อย
อะไร
พี่เจนเขามาเบิ่งเต็มอยู่
ไหนดูหน่อย ไหนดูหน่อย
ว้า
ก็เลยไม่ได้กินแล้วเนาะขนมเลยแซ่บเสียบมาถอดขวด
อืม
ขวดเต็ม
กินไม่ได้เว้ย
แต่สวิตเซอร์แลนด์
พี่อ้าวพี่แก
เดี๋ยวได้
กินโลด
มันใส่เนย
พี่แกพี่แก
มันไม่ได้ใส่อันที่บ้านเขาเลย
เอาไข่ทุกคนไป
นี่ยังนั่นนั่งแม่
สันลัง
แม่นขาวๆไหม
เสื้อ
เกิดมามันเขาขอมาทำหมู มาเนี่ย เขาใส่เนยขอมา มันใส่น้ำตาลมันแข็ง
มามา
อันนี้หวานสวย หวานไหม
กินกิน
เจ็บ
ขอตุ๊กตาหน่อย
นี่ของเขา
ขอหน่อย
มันวิ่งไง
เออให้น้องลูกให้น้อง
เป็ดลูกเพนกวิน ตัวยังนั่น
อะไรนี่ มีอะไร
ตี้เหรอ ตี้ยักษ์ ตี้ยักษ์
โตพอๆกับโอเค
ขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อย
ให้พี่แกนไหม
ขอหน่อยมา มาขอหน่อยเร็วๆ ให้ไหนไหนให้เจนตัวไหน เอาตัวไหนให้เจน เอาตัวไหนให้เจนเอามา เอามา ให้เหรอ ให้เหรอตอนนี้ให้เหรอ
ไม่
ให้เหรอเนี่ย ให้จันตัวน้อยจังเลย
อืม
อยากกินแอบกินเลยเลย
โอ้มันไม่ใช่ แบบเป็นไอ้นั่นเนี่ยมันเป็นของแท้เลย
แกเลยอ่ะ
โอ้ยของแพงเนาะ
ตุ๊กตาเด็ก
มันเป็นแบบแน่นๆเลยไหม
มันไม่ใช่เหมือนเม็ดบ้านเรา
อืม
พ่อแกเลย
แต่เราลูก
เราจะมาที่ แกอยากแพ้
ใครเอามาให้อะไร
นั่นครับ
น้าหนูบอกเอามาให้อยู่บ้าน
อุ้ยถุงน่ารัก
ไปลูก <coughs> อย่าง
กินเอ็ม
โอ้ยของแท้มัน
ของแท้
<laughs> มีแต่ของแพงเดียวเลย
ของแท้ของแท้มันแพง แกะคนละอันพอพี่เจมส์จินบ่ได้บ่ต้องกิน
อืม อืม
เวียนกับพี่เจมส์ไม่ได้กิน
อุ้ยเป็นช่องกระดาษ
ครับผมพอกันไหมครับคลิปต่อไปครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งใต้ล่างคลิปด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายช่วยหันไปทางนั้น
อ๋อ <laughs> บาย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 ก่อนลูก อ๋อเรียบร้อยเลย
สนใจกินยังเหรอ